Let's go ลุยต่อ แม่งเฮ้ยอื้อ แม่งเอ้ย นี่นะ mod mod ใหม่นะ เลือดกระจาย กระจายเป็นเฮลบูบอยเลย เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาเลย มาเลย โอ้ พี่น้อง เออ reload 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 นั่นไง นี่ โอ้อันนี้พี่แกถือดาบ Doom เลยวะ อืม มาเลย แม่งไม่ตายวะ ซอมบี้แม่งห้อยพระหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตาย มาละ ตัวใครตัวมันละ go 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 เฮ้ย ขวานขวาน ไม่เอาอะเอาปืน ลูกโม่เนี่ยแหละ Left four Dead นี่แม่ง mod เยอะนะ ผมชอบมาก คือ mod แม่งเยอะมากๆ ผมชอบ เอ้ย ลงทีเครื่องพังนะ ฉีดเข้าไปนะครับ กัญชา นี่ go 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 โอ้โห แม่งโดนกด ระเบิดไฟ เอาไปแดกซะ หิวหิวก่อน หิวตัวเองก่อน โอเค let's go let's go
Reloading.
อ้าว ขึ้นตรงไหนวะ อ้าว ขึ้นตรงนี้ ไปเร็ว ไปเร็ว ขึ้นไม่ได้ อ้าว ขึ้นตรงนี้ <laughs> โอ้ย บันไดหลอกไอ้เหี้ยเฮ้ย หืม มาแล้ว นี่นะครับ เราเล่นเป็นหน่วย Ranger สหรัฐนะครับ ใช้ mod หน่วย Ranger อืมหืม go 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 ไปเร็ว ไปเร็ว เปิดประตู เฮ้ย แม่ง witch หรือเปล่าวะ ชิบหายแล้ว witch ไอ้เหี้ย เอาเรียบร้อย อือหือ ใครโดน witch สับหรือเปล่าวะ อ้าว ตายแล้วเหรอ witch อะอะไรวะ โหดชิบหายเลย ฆ่า witch ได้ด้วย เผาแม่งเลย เฮ้ย อือหือ มาเพียบ reload ก่อน reload ก่อน เปลี่ยนแม็ก ใครมายิงไส้แตกนะ ไม่สนละ เอ เค โอ้โห เอ เค กลายเป็นปืนอะไรวะเนี่ย แม่งยาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ ไอ้เหี้ย mod อะไรวะเนี่ย อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ไม่ใช่ เอ เค แล้วเนี่ย mod อะไรวะเนี่ย ลง mod เยอะเกินนะครับจำไม่ได้ละ FAMAS หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ FAMAS มาเลย โอเค ไปไป let's go เฮ้ย ระเบิดขวด แม่ง ลีโอหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงไอ้ jumper หรือเปล่าวะ จ็อกกี้หรือเปล่า
Zombie killing business.
We can get up here.
Reloading.
reload กระสุน อืมผลักออก ว่าไงน้อง เผาแม่งเลย เฮ้ย แทงหรือเปล่า อ้าว Charger นี่แน่ เฮ้ย แม่งจ็อกกี้ เกือบไปแล้วไงน้อง go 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 go
That gun store's just up ahead. Let's stock up and keep moving.
เฮ้ย Witch อีกแล้วทำไม Witch มันเยอะวะ แม่ง Witch แม่งเยอะชิบหายเลย ตาย โอเคเฮ้ยเดี๋ยว ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้องเอ้ย โอเค หยิบปืนก่อนมีปืนอะไรบ้างวะ เอ็ม สิบสี่ อันนี้ปืนอะไร โอ้แม่งลง mod เยอะจนแบบเละ ปืนอะไรวะเนี่ย shotgun ทอง อ๋อ shotgun นะฮะอันนี้อะไรวะ อันนี้ เอ็ม สิบหก แน่นอนเฮ้ย เอ็ม สิบหก ว่ะ สุดยอด เอ็ม สิบหก นั่นแหละ เลเซอร์ตรงไหนวะอ่าเลเซอร์โอเค โอเคอันนี้ เอ็ม สิบหก นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ mod นี้มัน ปืนมันแบบนิ่งๆเนาะปืนมันแข็งๆไปหน่อย ยิงแล้วแม่งแข็งเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทิ้งก็ได้ โอเคเข้าห้างนะครับ เอามาละต้องไปยกขวดโค้กเอาไปให้มันนะมันถึงจะเปิดประตูห้องให้เรานะ โอเคจัดไป คุ้มกันเพื่อนก่อน อันนี้อะไรเนี่ยระเบิด อ้าวไปแล้วเหรอ โหแม่งไปไวชิบหาย ควงปืนนะครับควง เฮ้ยเสียงแบบนี้มัน มาเลยนะครับ ยิง อือ go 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 ทางลัดทางลัดทางลัด เผาเลย เวรละควางผิด go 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 เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยอืม โหแม่งฝูงซอมบี้มันตามกลิ่นนะตามกลิ่นที่เราวางไว้ อืม โอเค เปิดยัง ไหนวะ อ๋อไปข้างล่างเหรอไอ้เหี้ยไปข้างล่าง ไม่ได้เล่นนานแม่งผิด แม่งไม่รอกันเลยชิบหายแล้วถ้าโดน hunter แดกตรงนี้นี่ไม่มีใครช่วยแน่เลยวะ เจอ hunter แม่งยิงไส้แตกอะ เสียงแบบนี้แม่ง Charger หรือเปล่าวะ pipe bomb เหรอ Molotov Molotov มีปืนอะไรให้กูเก็บบ้าง เฮ้ยนี่นะ อะดรีนาลีน
Don't shoot that car.
มาแล้วนะครับอืม โอ้โหย อืม
Damn, man, quit shooting me.
Go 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 ปิดประตู อือหือ อ้าว โอ้ย แม่งมีซอมบี้อยู่ข้างในด้วย โอเค รอโหลดก่อนนะครับ เกมกำลังโหลด รอมันโหลดนะครับ โอเค บรรจุกระสุน อะดรีนาลีนพร้อม ฉีดโดบยา โอเค บุกไปเลยนะครับ ยิงฟ้านี่แหละ มาเลย ชอบกินกระสุนใช่ไหม เฮ้ย แม่งเสียงเพลงอย่างนี้ มันลุม มันลุมกินโต๊ะแล้วแน่เลย อืม หนี หนีไปไหนครับ ว่าไงน้อง อื้อ อือหือ go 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 ไปเร็ว เฮ้ย มาแล้ว อือหือ อือ มาดิ เอ้ยเชี่ย go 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 เฮ้ย Charger tank tank ไม่ ไม่ใช่ Charger Charger ไม่ใช่แทง โอ้โห จ็อกกี้อีก ทางนี้หรือเปล่าวะ ไม่ได้เล่นนานละ เคลียร์ทาง เคลียร์ทาง อุ้ย แม่งเอ้ย อืม มาดิ ยิงให้ ยิงให้เงียนนะ เออ โอ้ย โทษที
You knew how to use a gun.
นี่ ลูกโม่นี่แหละ แฮมเบอร์เกอร์ ยายายา เอ้ย อืม มาดิ แม่ง ลูกโม่นี่แหละครับ แรงสุดละ นัดเดียวแม่งจอดอะ อืม มาเลย เฮ้ย tank Charger Charger ไม่ใช่แทง เรียกผิดอีกแล้ว อืม เฮ้ย แม่ง โอ้โห แม็กหมดละเอาปืนนั่นแหละ sniper ละ อืม โอเค go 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 เฮ้ยเชี่ยแทงแทงชิบหายแทงมาทำอะไรที่นี่วะ อืมมายิงมันยิงมัน อัดทุกอย่างเลย ปิดประตู เฮ้ยเชี่ยแล้ว แม่งยิงมัน ปืนปืน อืม เอ้ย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 โอเค อ่ะเพื่อนเราจะตายแล้วเหรอแลเชลอ่ะอ่ะฮิวให้ก่อน เวนแท้ๆ โอเค ฮิวให้แล้วนะ กิน
Okay. Gotta find me some help.
อืมอืม เฮ้ยปืนอะไรวะ ไอ้ยะมีสกาด้วยเว้ย ซูมได้ด้วย เอ้ยเชี่ยโดนโอ้โห Charger นี่มันปืนใน Counter Strike นี่หว่า go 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 อืม มาเลยพวกเวน มาดิวะนี่นี่นี่มาเลยอู้มาจริงด้วยเว้ยหนีละ เฮ้ยเสียงงี้มัน Charger นี่หว่า ทำไม monster มันเยอะผิดปกติวะ เออ ยิงแม่ง ว่าไงน้อง เออ ตายซะ มาเร็วแล้วเชล ซูมนับซูมยิงคุ้มกัน ทำแบบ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 ในหนังนะครับยิงคุ้มกัน เฮ้ยผิดทางละ เฮ้ยแม่งกล่องยา ขอกล่องยาหน่อย ฉีด ดีโลกระสุน go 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 เคลียร์เคลียร์ เจอศพนะครับเจอศพเคลียร์ เฮ้ยอื้อหือตัวกดเป็น ดอท เอ เลยมึงเอ้ย โดดโดด โอเค เคลียร์ อือ เรียบร้อย reload ปิดก่อน ยิงประตูนี่แหละ พังไอ้เหี้ยแม่ง Boomer กระเด็นใส่หน้า โดนลุมตืบแน่กู ยิง โอเค เฮ้ยโอ้โหมันเรียกเป็นฝูงเลย มาดิ โอ้ Charger นี่ยิงหัวเลย ดีมากน้องยิงไปเลย เฮ้ย Hunter ไปเร็ว มาเลยครับอือหือ ผู้ติดเชื้อแม่งเป็นทหารทั้งนั้นเลย โอ้โหแม่งเอ้ย ยิงมัน เออเรียบร้อยไอตัวลิ้น ลิ้นยาวนะนะมึง go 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 เฮ้ย Boomer อือหือ เฮ้ย Witch เหรอ ไปเร็ว
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
ฮิววัน
I'm gonna. All right, now I'm back.
โอเค safe house ละ save ละ save ละ โอเค reload กระสุน เก็บเก็บกองยาโอเค ไป go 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 go
Let's roll.
นี่ เละ
Guess you don't read much history.
I'm getting sick of looking at this guy's face.
Man,
go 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 go
this is... This is awful.
เล่นเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับ
Really? Because he looks like an asshole.
No, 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 hold on. You've been making jokes about Savannah all day. I held my tongue.
โอเค ปิด
Don't belittle. Well, if you're looking for ideas, look no further, because I have a good one.
เติมเติมน้ำมันที่รถก่อนนะครับ
Says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
อืม
Now all we gotta do is find it and gas it up, and I will drive it out of here.
Okay, so plan A is we go find this car.
อืม
Plan B is we wait here in this mall and die.
เออ mod ปืนลูกโม่นี่โอเคนะ เปลี่ยน magnum ปืนลูกโม่โอเค
I'm betting the gas tanks are probably empty.
เลย แต่ mod เอ็ม
We'll have to gas it up before we haul ass.
สิบหก ไม่ ค่อยดีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
As soon as these doors open, get ready to run.
go หยิบน้ำมันหยิบน้ำมันไป เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
Come on.
เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันเออ เฮ้ยไอตัวกดเหรอ ไปเร็วหยิบน้ำมันมา เฮ้ย Hunter หรือเปล่าวะ แม่งไม่ระแวงจริงกู เฮ้ยไอเหี้ยโดนจริงๆด้วยอ้อยโดนโดน Hunter แล้วยิงมันหน่อย อ่าเฮ้ยยิงมันหน่อยยิงมันหน่อยตาตายแล้ว ไม่มีคนช่วยเลยว่ะตายแน่เลยกูอะ เรียบร้อยเรียบร้อย กูตายแน่นอน ตายแน่ๆครับ เฮ้ยช่วยด้วยดิเฮ้ย อุ้ย มันมาแล้วเนี่ย
Over here and help me.
ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยหันมาข้างหลังก่อนดิไม่ช่วยกันเลยว่ะ กูว่าตายละเออ เรียบร้อย นั่นไง <laughs> เดี้ยงไม่มีใครช่วยนะครับเรียบร้อย ตาย แองแมง
Crowbar right here.
แม่งไม่ช่วยกันเลยว่ะ โอ้อย่างนี้ต้องพิมพ์ด่าซะหน่อยว่า ไม่ช่วยกัน อ้าวพิมพ์ไงวะเนี่ย จะพิมพ์ต้องกดอะไรวะ นี่ด่าบ่นซะหน่อย ไม่มีใครช่วยเลยนะครับนั่นตายสองคนละ ไม่รอดหรอก กูว่านะได้เล่นใหม่ชัวร์ <laughs> แองแมงนะไหนดูดิ แม่งแองแมงแอ
Weapons over here, Nick.
เรียบร้อยตาย ไม่รอดไม่รอดหรอกดูดิคนเดียวจะไปสู้ได้ไงวะเนี่ย เรียบร้อยโดน โดนแดก โดนแดกตายตาย เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย
Hey.
แทงหรือเปล่าวะ
Here comes the bot, son of bitches.
แทงว่ะกูว่าแทงว่ะ แม่งแทงจริงๆด้วยแทงคือโรชานไอ้เหี้ย ชิบหายละแทง โยนแล้วบึ้ม แทงมาแล้ว ขึ้นมาแล้วแทง นั่นไงเรียบร้อย ตาย เอาเฮ้ยฟื้นแล้วเหรอ อะไรวะฟื้นได้ไงวะ เร็วๆหยิบปืนหยิบปืน หยิบปืน เฮ้ย ยิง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 สายมัน โอเค เสียงอะไรวะ แทงแทงอีกแล้วเหรอ
Cover me. I gotta heal.
กูว่าได้เล่นใหม่เหอะเล่นใหม่เหอะพี่น้องเอ้ยโยนก่อน reload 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 อืม ยิงมันยิงมัน ระดมยิงก่อน ยิงมัน ยิงมันเข้าไปเออ เฮ้ยไปไปปล่อยไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน ไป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 
We all go down.
ทันไหมทันไหม
We can get you up.
Oh, you one, Ellis.
โอเคเดี๋ยวกูฮิวก่อนเดี๋ยวฮิวให้เอ้ยอยู่นิ่งๆสิ
Hold on, y'all. I gotta heal.
เอ้ยช่วยไม่ทันนะครับเหลืองแล้วโอเคงั้นเราฮิวก่อน
Healing.
โอเคฮิวฮิวฮิวตัวเองก่อนรอดแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเออเฮือ ฮิวก่อนเลือดเหลืองแล้วเลือดเหลืองแล้วเลือดเหลืองแล้วฮิวฮิวฮิว ขอบคุณมากพี่น้อง
All right, now I'm back.
ไปเร็ว แม่ง mod นี้เปลี่ยน mod นี้แม่งทำให้แอนิเมชันเปลี่ยนปืนช้าว่ะ reload reload เออ แม่งแอนิเมชันเปลี่ยนปืนช้าไปเลย
I got
โอเคเติมเลย
shit, gas, get in the car.
เติมนะเติมเติมแม่ง เติมก่อน นี่ยิงแม่ง
I got a can.
เติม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 
Got another can in the tank.
reload เติม
Come on, come on.
แม่งเฮ้ยปืน ปืนปืนพกเนี่ยแหละง่ายดี
Got it.
เฮ้ยแม่ง Charger เรียบร้อย Charger โอ้โห เรียบร้อยนะครับมีพยาบาลให้กูไหมเฮ้ยพยาบาล ฮิวก่อน
Hold up, gonna heal.
เฮ้ยจ็อกกี้ เอ้ย จ็อกกี้หืม ฮิวก่อนฮิวก่อน เฮ้ย แม่งเอ้ยยังไม่ทันได้กูฮิวเลย บ้าชิป ทำไมมันยากขึ้นวะเนี่ยเมื่อก่อนไม่ยากขนาดนี้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวสามแล้วเลือดอะ เฮ้ยบ้าเอ้ยไม่ทันได้ฮิวเลย ให้กูฮิวก่อน โอ้ให้กูฮิวก่อนดิ
Healing.
ฮิวก่อนฮิวก่อนอุ้ย
What?
เรียบร้อย อืมเอาไง
Get your ass up.
เอ้ยมาแล้ว <laughs> reload reload ยิงมัน reload
I live. Let's go.
reload ก่อน โอ้แม่งไม่ได้ฮิวเลยอะ
Thanks.
reload อยากให้ reload เร็วกว่านี้ว่ะ โอเคพร้อม reload กระสุน แม่งแทง ต้องเอา เอ เค ละเอา เอ เค ดีกว่า
Grab a weapon.
เฮ้ย shotgun ดีกว่า
Take me a shotgun.
เออ shotgun นี่แหละแม่งจัดการกับแท้ง ยิงมันเลย reload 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 เฮ้ย อืมอืมอืมอัดอัด shotgun เอ้ยบรรจุกระสุนเอ้ยเรียบร้อยปิว เฮ้ยมันมันโดดมาแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว ยิงมันยิงมัน มาดิปืนพก อ้าวชนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหชนะชนะ โอเคนะครับชนะอยู่ ปึ้งกระจุยนะครับโอเค จบตานะครับ